ไปติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของการเตรียมทัพนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาซีเกมกันบ้างครับแล้วก็วันนี้ทางด้านของรองเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาพูดถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติว่าทำงานไม่สอดคล้องกันทำให้นักกีฬานั้นเกิดความเดือดร้อนในเรื่องของเบี้ยเลี้ยงแล้วก็เงินอัดฉีดโดยในวันนี้ครับทางด้านของนายชลิรัตน์จันทลุเบกษา รองเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยแล้วก็นายกสมาคมกีฬาสควอชแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์พิเศษกับผู้สื่อข่าวที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยเลี้ยงแล้วก็เงินอัดฉีดของนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่
สควอตครับ
เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ พร้อมกันนี้ทางด้านของนายชลิรัตน์ก็ยังได้ยืนยันอีกด้วยว่าตอนนี้นักกีฬาทุกคนมีความพร้อมที่จะลงทำการแข่งขันแล้วแต่ปัญหาเรื่องขวัญและกำลังใจเพราะเงินเบี้ยเลี้ยงออกช้าทำให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารของแต่ละสมาคมที่ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาให้กับนักกีฬาแล้วก็โค้ชโดยการนำเงินส่วนตัวออกไปก่อนตนในฐานะนายกสมาคมกีฬาสควอชแห่งประเทศไทยจึงมีความเป็นห่วงในเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องสำคัญต่อกำลังใจของนักกีฬา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเงินอัดฉีดของนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ที่ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้เสนอให้เพิ่มแก่คนที่ได้เหรียญทองจากเดิมได้รับเหรียญละ สามแสน บาทให้เพิ่มอีก สองแสน บาทเป็นเหรียญละ ห้าแสน บาทเหรียญเงินจากเดิมได้เหรียญละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็ให้เพิ่มเป็น สองแสนห้าหมื่น บาทและเหรียญทองแดงจากเดิมได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทก็ให้เพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่น
บาทตอนแรกนั้นทางด้านของดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยก็ได้ประกาศว่าจะขึ้นให้ตามที่พูดตามที่คุยกันไว้แต่ต่อมาอีกเพียงแค่สองวันเท่านั้นลับหลังก็มีการประชุมบอร์ดของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติซึ่งผู้จัดการกองทุนก็คือนายธนุเกียรติจันชุมกับแจ้งต่อ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกีฬาว่ากองทุนตอนนี้ไม่มีเงินทำให้ไม่สามารถเพิ่มเงินอัดฉีดให้กับนักกีฬาได้ ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของนายชลิรัตน์กล่าวว่าตนซึ่งอยู่ในฐานะนายกสมาคมกีฬาสควอชแห่งประเทศไทย มองว่าผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็คือดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีแล้วก็ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติก็คือนายธนุเกียรติจันชุมไม่ได้คุยกันและเป็นโครงสร้างการบริหารงานที่บิดเบี้ยวของการกีฬาแห่งประเทศไทยเพราะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติถูกตั้งเพื่อเป็นกระเป๋าของการกีฬาแห่งประเทศไทยคนมีอำนาจบริหารก็คือผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ต้องสั่งให้กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการจ่ายเงินและกองทุนก็ได้แค่ตรวจแล้วก็ต้องจ่ายแต่วันนี้ขั้นตอนการจ่ายเงินกลับยุ่งยากไปหมด ถือเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอาจจะสำคัญตัวเองผิดไปสมาคมกีฬาต่างๆเลยงงไปหมดเช่นเดียวกัน
อืม
สุดท้ายแล้วทางด้านของนายชลิรัตน์เสนอทางแก้ว่าแต่ละปีที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้เงินจากรัฐบาลจากภาษีบาปราวๆ สี่พัน ล้านบาท ทุกฝ่ายควรมาคุยกันว่าสัดส่วนของแต่ละฝ่ายจะได้เท่าไหร่เช่นฝ่ายกีฬาเป็นเลิศได้เท่าไหร่ฝ่ายกีฬาอาชีพได้เท่าไหร่หลังจากนั้นค่อยมาดูว่าเหลืองบประมาณเท่าไหร่แล้วถึงไปใช้อย่างอื่นแต่ทุกวันนี้เอาเงินอนาคตมาใช้หมุนเงินไปเรื่อยๆเหมือนคนทำงานไม่เป็นเรื่องนี้ต้องให้สังคมกีฬาได้รับทราบเพราะไม่อย่างนั้นสมาคมก็โดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวว่าทำไมเงินไม่ออก
อืมครับก็
เมื่อผู้สื่อข่าวถามนะ
ครับ
ถึงปัญหา เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ให้รับปากว่าจะช่วยเหลือนักกีฬาแล้วก็จะดูแลนักกีฬาอย่างใกล้ชิดเพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้ลุล่วงไปอย่างเร็วที่สุดครับ
อืม คือปัญหานี้นะครับก็คือ เรื่องเงินอัดฉีด
ครับ
นะครับก็คือจริงๆเนี่ยเรื่องเงินอัดฉีดคือทางฝั่ง คณะกรรมการปีกแห่งประเทศไทยท่านประธานผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรเนี่ยเป็นผู้นำเสนอให้กับทางท่านรัฐมนตรีชุดเก่าคือท่านสรวงศ์เทียนทอง
ครับ อืม ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าในตรงนี้เนี่ยเมื่อมันไม่มีปุ๊บเนี่ยก็เลยถามท่านรองเลขาว่ามีโอกาสไหมที่โอลิมปิกเนี่ยจะขอเข้าคุยกับทางท่านร้อยเอกธรรมนัสอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่อทราบรายละเอียดซึ่งบอกว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้คุยส่วนตัวกันแต่เชื่อว่าท่านรองนายกเนี่ยก็พยายามช่วยอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ภารกิจของท่านก็อยู่มีการช่วยเหลือ
สัปดาห์แล้ว
พี่น้องประชาชนทางภาคใต้
อืม
นะครับก็คงรู้ละเอียดดีอยู่แล้วครับแต่ก็กำลังหาวิธีครับว่าจะทำอย่างไรให้มันเกิดตรงนี้ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีพูดคุยกันเรื่องของ ไอ ดี card
อืม
ของทางผู้สื่อข่าวในประเทศไทยนะครับก็ตอนนี้ก็คือทางคณะกรรมการปีกแห่งประเทศไทยก็เป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของสื่อที่เป็นหนังสือพิมพ์และออนไลน์
ครับ
ซึ่งจะออกบัตร E ก็คือ Editor ก็คือนักข่าว อีพี
ครับ
ก็คือ e-photo นะครับก็คือ
อ่าช่างภาพ
ช่างภาพนะครับในขณะที่ของฝั่งของ ทางสื่อ ทีวีเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็มีการพูดคุยเพิ่ง โดยสื่อทีวีได้ถามว่าตอนนี้การกีฬาบอกมาให้กับทาง คณะกรรมการปิกเป็นคนทำเนี่ยทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนเนี่ยจากทั้งหมดเจ็ดแปดช่องเนี่ยนะ
โอ้โห
นะครับ
เยอะนะ
ซึ่งทางคณะกรรมการปิกบอกว่าจะขอไปประสานก่อนเพราะว่ามันจะผิดระบบหรือระเบียบหรือเปล่าเพราะว่าเนื่องจากว่ามีบอดแคสต์มีการถ่ายทอดสดมีผู้ที่ซื้อลิขสิทธิ์มีทีวีพูลอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะดำเนินการไปพูดคุยกับทางการกีฬาประเทศไทยและก็ทาง
เขามีส่วนที่รับผิดชอบอยู่ ครับ
บอดแคสต์แล้วก็เพื่อที่จะแจ้งกับให้พี่น้องสื่อมวลชนสายทีวีได้รับทราบเพราะว่าเนี่ยตอนนี้โยนมาที่โอลิมปิกเนี่ยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนด้วยกันนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือในเรื่องของซีเกมครับที่ยังจะต้องตามรู้กันต่อไปเพราะตอนนี้เหลือเพียงแค่สิบสามวันครับเกมก็จะเริ่มขึ้นโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับไทยเขมรก็จะเริ่มวันที่สามด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ
เยอะมาก
Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมชูชติ้งครับแล้วก็พี่ดำมนุษย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ